ลงมาเลยพี่อ้วนลุกเลย จะลุกดีๆไหม นับหนึ่ง นับสอง เบิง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 ลุก สองแล้วนะสองแล้วนะสองแล้วนะ ลงมาเลย ลง ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ลง สองแล้วนะจะถึงสามแล้วนะเอาถึงสามนี่โดนตีนะ อ่ะยังอีกยังอีกลุก ลุก ลุก เอาไม่ยอมลุกอีกเอาดูเปื้อนหมดแล้วน่ะ โอ้ถ้าไม่เปื้อนจะให้นั่งอยู่ลุกมาเลยอือ ไม่ต้องเลยไม่ต้องมาสู้ไม่ต้องสู้ ลุก ดูดูคนหน้ามึนดูคนหน้ามึนหน้ามึนดูคนหน้ามึนดูคนหน้ามึนโคตรมึนเลยอะ ลุกเดี๋ยวนี้เลยนะเบิ้ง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 ลุกลงมาลง ลงเลยลง เบิ้งหาไม่เดียวก่อนนะไม่เดียวอยู่ไหนวะ อืม เอาอันนี้ตีก็ได้เบิ้งเบิ้ง จะลุกดีๆไหมลุก ลุก ลงเลยลง ลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดน เปื้อนหมดเลยเห็นไหมเนี่ย อืม